งางาช้างหนุ่ม ที่มันคึกคะนองก็ไปขวิดไปแทงอะไรหัก เจ้าของก็ได้เอามาทำลูกเม็ด ประกำ หรือว่างาช้างคึกคะนอง ขวิด อะไรต่ออะไรหัก เจ้าของก็เลยเอามาทำเป็นลูกมะกำ ทำด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง ก็ได้เอามามอบให้ บอกว่าเก็บไว้ให้ดี ต่อไปจะมีราคา ผมทำไว้เองผมทำเอง ผมทำกับมือ บอกว่าบอกว่าเก็บไว้ดีนะครับ ผม ไม่รู้ว่ามันไป ไป งัดอะไรหัก ผมก็ไม่ได้ตัดมันมันหัก เอง ผมก็เลยเอามาทำลูกประคำ ผมก็เลยมาทำเอง ทำกับมือ เขาก็เลยเอามา มอบให้ บอกว่าเก็บไว้ดีๆนะครับอาจารย์ ต่อไปจะมีราคา ผมก็เลยรับไว้ ยกมือสาธุอนุโมทนา ที่ ท่านเอามา มอบให้ ให้เราอีกทีหนึ่ง ก็ ให้เจ้าของ งากระเด็นจงมีแต่ความสุขความเจริญ หายากมาก เขาขายเม็ดกันเป็น เป็นแสนเจ็ดแปดหมื่นเป็นแสนเม็ดเป็นแสน ถ้ามูลค่าร้อยแปดเม็ดก็โหประมาณหลักล้าน นึกว่างากระเด็นหายากมาก เขาเรียกว่า เขาเชื่อเป็นงาทนสิทธิ์ ตามธรรมชาติ หรือว่างากระเด็นงากำจัด งากำจาย ช้างคึกคะนองไปขวิดงัดอะไรหัก เขาเชื่อว่าเทวดามัน ต้องการหักแล้วก็มา สิงสถิตมาคุ้มครอง งากระเด็นงาหัก เป็นงาทนสิทธิ์เขาเชื่อกัน มาตั้งแต่โบราณโบราณ ก็เป็นของหายากชนิดหนึ่ง เรียกว่างากำจัดงากำจายงากระเด็นงากระดอนประมาณนั้น เจ้าของเขาใจดีเขาทำกับมือ เขามีช้างเป็นส่วนตัว เขาทำกับมือ มามอบให้ ก็ขอบคุณ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เจ้าของช้าง